รายชื่อโดนสังหารก็มีผู้ชมแล้วก็กดเลื่อนขั้นไปเลยนี่ ตู้มเรียบร้อยผู้ชมครับเลื่อนขั้นแล้วผู้ชมตอนนี้ UMP ผมอยู่ระดับสูงสุดแล้วผู้ชมครับนี่
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลเจ้าสวัสดีชาวเกมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กิจกรรมเอ็มเชอมวันนี้นะครับก็พอดีว่ากิจกรรมพี่มีกิจกรรมสายฟรีมาแนะนำชมครับจริงๆกิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่พอดีเมื่อวานพี่ไม่ได้ทำชมครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้คือแบบว่าฝนตกบ่อยชมครับที่บ้านพี่ก็น้ำท่วมด้วยแล้วก็ มันก็เลยมีปัญหานิดนึงชมในการทำงานประจำของพี่นะชมทำให้แบบว่าเลิกดึกนิดนึงแล้วก็ประกอบกับที่ว่า เหมือนก็ว่าหลังฉีดวัคซีนมาเหมือนก็ว่าพี่จะง่วงบ่อยมากผู้ชมคือแบบว่าเหมือนกับว่ามันทำให้เราพักผ่อนได้เยอะขึ้นนะผู้ชมแต่ว่า <laughs> ปกติพี่เป็นคนที่แบบว่าคือ ทำงาน7 โมงเนี่ยทำงานประจำเนี่ยผู้ชมพี่จะตื่น7 โมงเช้าแล้วจะนอนประมาณตี 1เพราะว่าปกติพี่จะว่ารอทำคลิปเที่ยงคืนด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ไม่ไหวผู้ชมถึงแค่4 ทุ่ม พออยู่ถึง4 ทุ่มนี่คือ ง่วงมากผู้ชมง่วงถึงขนาดวูบหน้าคอมเลยพี่ก็เลย นอนนอนนอนเดี๋ยวผู้ชมก็เลยบอกว่าไม่ทำคลิปตอนเที่ยงคืนเลยผู้ชมเดี๋ยวนี้คือแบบ มีวันไหนอยู่ไหวก็คือได้ทำวันไหนอยู่ไม่ไหวก็คือไม่ได้ทำเลยผู้ชมก็ประมาณนั้นผู้ชมครับโอเค ไปดูกิจกรรมสายฟรีกันดีกว่าผู้ชมครับนี่ กิจกรรมก็เข้ามาที่ปฏิทินเลยผู้ชมนี่กิจกรรมแล้วก็มันจะมีอันแรกอัน2ผู้ชมครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมสายเติมทั่วไปให้กดอันนี้ผู้ชมกิจกรรม2ผู้ชมครับ กิจกรรมแรกที่ผมจะมาแนะนำผู้ชมนั่นคือกิจกรรมบูย่าผู้ชมภารกิจบูย่าเลยครับผู้ชมครับนี่ ภารกิจนี้ก็คือจะเป็นการผู้ชมครับแจก skin ปืน up level ด้วยผู้ชมมันก็แจกกล่อง skin ปืนผู้ชมก็คือเพียงแค่เล่นกิจกรรมรายวันผู้ชมก็คืออย่างแรกเข้ามา login รับโทเค็นก่อนหลังจากนั้นก็คือลงเล่น30นาทีแล้วก็ลงเล่น60นาทีผู้ชมครับเพื่อรับโทเค็นผู้ชมวันหนึ่งจะได้โทเค็นประมาณ3ชิ้นผู้ชมในการเอาไปร่วมกิจกรรมต่อไปผู้ชมครับซึ่งกิจกรรมรับโทเค็นนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่8ผู้ชมครับจนถึงวันที่14นะครับหลังจากเราเริ่มรับกิจกรรมตรงนี้หมดปุ๊บผู้ชมก็จะมีอันนี้ครับแลกของรางวัล Booyah ผู้ชมครับนี่ ตรงหน้านี้เขาจะให้เราของเอาเนี่ยโทเค็นนะผู้ชมมาแลกของผู้ชมครับก็จะมีกล่องปืนนี่ผู้ชมครับกล่องปืนนี่คือกล่องปืนอาร์คนะผู้ชมครับปืนตัวใหม่นะผู้ชมครับ1โทเค็นแลกได้3กล่องผู้ชมซึ่งมีโอกาสลุ้นอาร์คที่ว่าบวก damage หรือเปล่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะบวก damage ผู้ชมเดี๋ยวผมแลกไปให้ดู แล้วก็พิเศษกว่าผู้ชมนี่ skin ปืน up level ผู้ชมครับ UMP ตัวนี้ เคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งผู้ชมเคยเข้ามาแจกฟรีนานแล้วผู้ชมครับแต่ไม่แน่ใจว่าหลายคนมีหรือเปล่าผู้ชมครับก็ เป็น skin ปืน up level ผู้ชมครับอัพได้ถึงเลเวล4ไม่มีท่าทางแต่ว่า skin ปืนตัวนี้เมื่ออัพถึงเลเวล4ผู้ชมก็ จะมี stack ผู้ชมที่เพิ่มขึ้นผู้ชมก็จะมีแบบว่า เป็น damage 1 reload 1แล้วก็แม่นยำdamage 1คุณผู้ชม reload 1แล้วก็ลดความแม่นยำคุณผู้ชมก็คือเพิ่ม damage ขึ้น reload เร็วขึ้นคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันสวย มันเป็น skin ปืน up level แจกฟรีตัวหนึ่งคุณผู้ชมครับที่แบบว่า เป็นหนึ่งใน skin ปืน up level ที่ควรมีไว้คุณผู้ชมครับซึ่งตอนนั้นผมได้ไปแล้วแต่ว่าผมเก็บโทเค็นนี้ไม่ครบเนี่ยโทเค็นเนี่ย นี่คือโทเค็นที่เอาไว้อัพคุณผู้ชมผมมี118อันคุณผู้ชม UMP 45ชื่อมันอย่างนี้คุณผู้ชมปกติ UMP ก็นั่นแหละผมก็จะแลกตัวนี้ไว้อันหนึ่งคุณผู้ชมนี้เรียบร้อยมาแต่ว่าเที่ยวนี้พิเศษคุณผู้ชม1โทเค็นแลกได้10อันเลยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะอัพเลเวลได้เร็วขึ้นแล้วก็อันนี้ผมขอแลกกล่องหนึ่งคุณผู้ชมนี่ โอเคอ้าวเปิดไปแล้วคุณผู้ชม ว่าจะไปให้ดูสักหน่อยว่ามี StatTrak อะไรบ้าง มี snipe คุณผู้ชมครับกับ อะไรอะ AUG นะคุณผู้ชมครับในกล่องนะคุณผู้ชมแต่ผมจำได้ว่ากล่องมันมีมากกว่านี้คุณผู้ชมไม่รู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังคุณผู้ชมครับก็ไปดู UMP ก่อนนี่ครับคุณผู้ชม skin ปืน up level คุณผู้ชมก็คือตัวนี้เลย นี่เอ๊ะ อ๋อ UMP เหมือนกันคุณผู้ชมตัวใหม่ที่ยังไม่มาเนี่ยอันนี้ โอ้ UMP ตัวใหม่คุณผู้ชม สุดจัด อันนี้น่าเป็นของสายเติมคุณผู้ชมครับก็ damage 1 damage 2อัตรายิง1คุณผู้ชมครับ stack เต็มเหรอ สร้างความเสียหายเพิ่มด้วย เติมด้วยปืนนี้ หลังจากหยิบขึ้นมาเป็นเวลา100วิ สถานะเต็ม stack คือเลเวล6อันนี้คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ก็คือ damage จะเพิ่มขึ้นนะคุณผู้ชมครับถ้าหยิบขึ้นมาประมาณ100วิก็คือง่ายๆว่า เก็บปืนนี้มาตั้งแต่ต้นเกมมาแล้วถือไว้นานคุณผู้ชมพอครบ100วิแล้วปืนนี้จะยิงแรงขึ้น โคตรโกง <laughs> โกงอยู่เนี่ยส่วนนี้ก็คือ UMP คุณผู้ชมครับตัวที่ว่าแจกฟรีคุณผู้ชมครับเป็นปืนเอาเลเวลคุณผู้ชมเลเวล1ก็จะเป็นอย่างนี้สีชมพู เคยเห็นหลายคนถืออยู่นะ แล้วก็เลเวล2ก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมครับมีคนเล่นอยู่คุณผู้ชมมันค่อนข้างดีเหมือนกันตัวนี้เลเวล3ก็จะมีลูกหัวกะโหลกมาคุณผู้ชมครับส่วนเลเวล4นี่เลยจะได้ damage 1แล้วก็ความเร็วในการ reload 1คุณผู้ชมครับก็คือถ้าเป็นสายฟรีเนี่ย พี่บอกเลยว่าสายฟรีที่ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยนี่คือหนึ่งในปืน up level ที่ดีคุณผู้ชมนี่ครับมันอัพสถานะด้วยถึงจะไม่มีท่าทางก็เถอะ รายชื่อโดนสังหารก็มีคุณผู้ชมแล้วกดเลื่อนขั้นไปเลยนี่ ตู้มเรียบร้อยคุณผู้ชมครับเลื่อนขั้นแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ UMP ผมอยู่ระดับสูงสุดแล้วคุณผู้ชมครับนี่ เรียบร้อยแล้วผมก็อัพเต็มที <laughs> ในที่สุดก็อัพเต็มคุณผู้ชมครับ ใน skin ปืนที่ผมมีอัพไม่เต็มสักกระบอกเลยคุณผู้ชมอยู่4หมดเลย มี2ตัวนี้อยู่5คุณผู้ชมที่ใช้บ่อย ใจจริงอยากอัพไว้6หมดนะผู้ชมครับแต่ไม่มีงบนะผู้ชมครับรอว่า คือมีงบแล้วค่อยอัพทีเดียวผู้ชมผมค่อยอัพไปเรื่อยๆมากกว่าผู้ชมในการอัพเลเวลนะไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งผู้ชมครับกิจกรรมสายฟรีอีกกิจกรรมหนึ่งที่มีผู้ชมนี่คือ กิจกรรมเติมพลังเหล่าคู่หูผู้ชมครับทำภารกิจนะครับ เพื่อรับคุกกี้แสนอร่อยนะผู้ชมครับนี่ครับป้อนคุกกี้เพื่อรับคะแนนดาวผู้ชมครับ นำคะแนนดาวแลกไอเทมฟรีผู้ชมนี่ครับกดเข้ากิจกรรมไปเลย นี่คือการเริ่มผู้ชมครับคือในแต่ละวันผู้ชมนะครับกติกาคือกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ 8 ก็คือเมื่อวานเหมือนกันนะผู้ชมครับกติกาคือ กิจกรรมเริ่มแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14ผู้ชมครับสำเร็จภารกิจรายวันในเกมเพื่อรับคุกกี้ ในหน้าหลักของกิจกรรมผู้ชมครับใช้คุกกี้100 ชิ้นเพื่อเริ่มนะผู้ชมครับ เล่นและรับโทเค็นดวงดาวผู้ชมครับ โทเค็นดวงดาวที่ได้รับจากกิจกรรมสามารถนำไปแลกไอเทม ได้ที่ร้านแลกเปลี่ยนผู้ชมครับโอเค ก็ร้านแลกเปลี่ยนแล้วก็คือตรงนี้ผู้ชมร้านค้าโทเค็นที่เราได้ผู้ชมสามารถเอามาแลกเป็น skin สัตว์เลี้ยงได้ หรือว่าเอาไปแลกเป็นบัตรสร้างห้องที่บอกว่าสร้างฐานได้ แล้วก็เอาไปแลกบัตรเปลี่ยนชื่อได้ ผมคิดว่าหลายคนอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อผู้ชมใช่ปะ หลายคนมากที่อยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อผู้ชมครับ เราก็ภารกิจรายวันก็คือตรงนี้ผู้ชมก็คือเนี่ย โบนัส เล่นครั้งแรกของวันผู้ชมก็เล่นครั้งแรกของวันก็รับไปผู้ชมครับ100 อัน แล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันหนึ่งเกมผู้ชมก็คือง่ายว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันหนึ่งเกมกดยังไงผู้ชมครับเล่น3เกม เล่น1เกมผู้ชมครับ ชวนเพื่อนมาอ๋อน่าจะเป็นมาว่าน้องตั้งทีมแล้วก็ชวนเพื่อนเข้าทีมเนาะแล้วลงไปเล่นด้วยกันผู้ชม1เกมจะได้120เล่น3เกมรับ100ผู้ชมเล่น1เกมรับ70ผู้ชมครับแล้วก็เมื่อได้โทกี้100ชิ้นสามารถกดเริ่มได้ผู้ชมครับแต่ละรอบมีเพียงเวลา30วิเท่านั้นโอเคกดไปเลยนี่ กดเข้ามาแล้วผู้ชมครับนี่ครับนับถอยหลังคือให้เราทำอะไร มีคุกกี้100ชิ้นผู้ชมครับสามารถป้อนอ๋อนี่ครับแลกสัตว์เลี้ยงคือแลกดาวจากสัตว์เลี้ยงผู้ชมใช้คุกกี้กี่ชิ้นก็จะบอกผู้ชม100ชิ้นนะ จะได้คุกกี้อันนี้ใช้คุกกี้35 ใส่8ชิ้นเอ้า กดแลกก่อนผู้ชมครับมันมีเวลาแค่นั้นเอ้า แลกได้ทีเดียวเหรอโห ยังดูไม่เสร็จเลยผู้ชม ก็คือมีเวลาจำกัดผู้ชมว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วให้เราเลือกแลกเลยผู้ชมพอแลกปุ๊บเห็นมาเมื่อกี้ที่ว่าพี่กดป้อนคุกกี้ให้ตัวมังกร พี่เห็นมันได้ดาวเยอะผู้ชมครับเนี่ยเราก็จะได้ดาวมา18ดวงเลยมาผู้ชมครับ ก็สามารถไปแลกของได้แล้วทีนี้พอเรามีคุกกี้เยอะผู้ชมมันต้องมีคุกกี้100ชิ้นขึ้นมาถึงจะเปิดเข้าได้ผู้ชมเมื่อมีคุกกี้100ชิ้นแล้ว เราก็กด ป้อนคุกกี้ป้อนคุกกี้ป้อนคุกกี้แล้วเราก็ รับดาวออกมาผู้ชมในการแลกของหน้านี้ผู้ชมครับเนี่ยเราก็จะมาแลกได้นะ ก็หลักๆก็ พี่ก็น่าจะเล็งมันเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อเหมือนกันผู้ชมเพราะว่าเป็นของแพงสุดนะครับส่วน skin หมีแพนด้าพี่มีอยู่แล้วนะผู้ชม ก็ตามนั้นผู้ชมครับกิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีผู้ชมเป็นกิจกรรมสายฟรีก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะผู้ชมที่เล่น Free Fire อยู่ ถามว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยเล่น Free Fire เลยครับพี่ก็ จะไงอ่ะคือพี่ยุ่งกับงานมากกว่าผู้ชมครับแต่ว่าถามว่าเล่นไหมพี่ก็เล่นนะ ก็ เล่นนะครับไม่งั้นพี่คงไม่แดงหรอกครับน้อง แดงแล้วครับ 44 ก็เหลือแต่โหมดธรรมดานี้พี่ ไปนอนหลังคามาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมครับคือแบบช่วงที่ว่าพี่ยุ่งๆคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยอันนี้นอนหลังคานะเพราะว่าติดที่9ที่9ที่9กับที่14นอนหลังคาคุณผู้ชมบวกอยู่แต่บวกน้อยนะถ้าเกิดเราไม่มี kill ไม่มี damage อ่ะ พี่ก็เลยว่าเดี๋ยวพี่ว่างๆพี่จะลงไปเล่นแบบยิงคนมั่งคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือไปเก็บ44มา เก็บจนได้แล้ว ก็เลยว่าเหลือแดงภายนอกเดี๋ยวพี่จะไปหาเก็บอีกทีคุณผู้ชมครับก็ช่วงนี้ก็คือเล่นอยู่นะ Free Fire แต่ว่า ไม่ค่อยได้เล่นแบบทุกวันมากคุณผู้ชมเพราะว่าคือยุ่งจริงๆคุณผู้ชมคือน้ำท่วมโรงงานคุณผู้ชมสูบทุกวันคุณผู้ชมไปทำงานก็สูบน้ำไปทำงานก็สูบน้ำคุณผู้ชมอ้าวกล้องปิด ไปทำงานผมก็สูบน้ำออกไปทำงานผมก็สูบน้ำออกคุณผู้ชมครับคือลำบากนิดนึงนะคุณผู้ชมครับก็ ต้องขออภัยด้วยจริงๆที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังดูอยู่คุณผู้ชมและขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจให้นะครับ ไปละคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับช่องนี้สายฟรีอยู่ได้นะครับ